สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้มาเที่ยวป่าเที่ยวเขาอีกครับ ผมมาเจอกับ ลูกหนูครับเป็นลูกหนูท้องขาว น่าจะตกลงมาจากรังที่อยู่บนยอดไม้ครับ อันนี้ก็เป็นเขาเรียก หนูท้องขาว ชอบ ทำรังอยู่ตามยอดไม้ครับ อันนี้คงจะมีศัตรูมารบกวนนะครับศัตรูของเขาก็จะเป็นพวกงูพวก เหยี่ยวหรือว่านกฮูก ลืมตาแล้วครับ อันนี้ไม่รู้พ่อแม่มันอยู่ที่ไหน เจออะไรก็บันทึกหมดถ่ายหมดครับ เอามาฝากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับอันนี้เป็นลูกหนู หนูท้องขาว ชอบทำรังอยู่ตามยอดไม้ตามคาคบไม้ อันนี้ถ้าทิ้งไว้ที่นี่ก็ไม่รอดนะครับ จะโดนมดกัด ไอ้พวกมดคันไฟครับ ครับขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ